มากกว่าการอยู่อาศัยคือความสะดวกสบายที่เหนือกว่า verzo Assumption-Sriracha บ้านโครงการใหม่ใจกลางศรีราชา บนทำเลท่ามกลางธรรมชาติ รายล้อมด้วยภูเขาและทะเล มุมมอง 360 องศา เชื่อมต่อถนนสำคัญหลายสาย ทั้งเส้นสุขุมวิท ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ และถนน 9 กิโล ตอบสนองทุกความลงตัวของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็น community mall ห้างสรรพสินค้า นิคมอุตสาหกรรม โรงเรียน และโรงพยาบาลชั้นนำ ศรีราชาคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของ EEC เมืองที่รองรับการขยายตัวของภาคเศรษฐกิจและเทคโนโลยีล้ำสมัย นับว่าเป็นทำเลที่ควรค่าแก่การเลือกอยู่อาศัยอย่างแท้จริง